ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ คือของขวัญชิ้นพิเศษทุกชิ้นนะคะ คนที่ทำให้คุณมีความสุข จงรู้สึกขอบคุณนะคะสำนึกรู้คุณเนาะแล้วก็พูดขอบคุณนะคะ ทุกครั้งที่เรา ตื่นนอนหรือว่าก่อนนอนนะคะ ขอบคุณ ผู้คนเหล่านั้นนะคะกัลยาณมิตรผู้คนเหล่านั้นที่เข้ามาทำให้ชีวิตเรามีความสุขเบิกบานสำนึกรู้คุณมากๆนะคะ คุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาอย่าง ไพศาลมหาศาลนะคะ แล้วคนที่เข้ามาทำให้คุณเสียใจ ก็จงขอบคุณเขานะคะ มันก็เป็นของขวัญเหมือนกันเนาะเขาอะยอมเสียสละเลยนะคะ ที่จะทำให้คุณได้พบสัจธรรม จริงไหมเขาเข้ามาให้คุณเสียใจพูดจาให้คุณเสียใจอะไรอย่างเงี้ยหรือการกระทำอะไรแล้วแต่เนี่ย คือมันไม่มีอะไรบังเอิญค่ะ เขาเข้ามาเพื่อทำให้เราได้ตื่นรู้ เขาเข้ามาให้ทำให้เราได้มีประสบการณ์นะทุกสิ่งนะคะที่เข้ามาเป็นของขวัญของเราหมดเลย เราทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะ เป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ละหน้าที่ ที่เข้ามาขัดเกลากันนะคะ ก็แตกต่างกันเนาะคนทุกคนเข้ามาเพื่อเป็นของขวัญให้กันและกัน เราก็เป็นของขวัญให้เขา เขาก็เป็นของขวัญให้เรา อยู่ที่เรานะคะ จะเลือกเป็นชิ้นไหน ชิ้นที่ผูกโบ หรือชิ้นที่มีกลิ่นไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย เรารู้แล้วใช่ไหมคะ เราจงเลือกที่จะเป็นของขวัญให้กันและกันนะคะ